สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MISO Story นะคะ ช่องที่จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ที่เกี่ยวกับประเทศเกาหลีทั้งจากประสบการณ์ตรงของเราเองนะคะ แล้วก็จากเหล่าแม่บ้านเกาหลีที่ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปวันนี้เนี่ยก็มีน้องนะคะจากทาง YouTube เนี่ยแหละค่ะ คอมเมนต์มาว่าพี่คะช่วยทำคลิปเกี่ยวกับสเปคของผู้ชายเกาหลีนะคะ หรือว่า ผู้หญิงแบบไหนที่ผู้ชายเกาหลีชอบนะคะ เเราก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะตอบคอมเมนต์ให้กับน้องนั่นเองค่ะ
เพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กิ้ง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 ด้วยนะคะ
จากประสบการณ์ตรงนะคะที่เราได้รู้จักคลุกคลีนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกับโอปป้ามาเป็นจำนวนมากเลยนะคะ เพราะงานของเรานั่นเองนะคะ ทั้งจากการที่ สังเกตนะคะที่เราสังเกตด้วยตัวเราเองนะคะ จากการสัมภาษณ์โดยตรงเลยนะคะว่าสเปคของโอปป้าเป็นแบบไหนนะคะ เป็นคนชอบถามแล้วก็ชอบเก็บข้อมูลนะคะ ก็ ทั้งจากที่ย้ายเมืองบ่อยด้วยนะคะ เพราะเราเปลี่ยนเมืองหลายเมืองเลยค่ะ ไปอยู่มาหลายๆเมืองนะคะ ก็ทำให้รู้ว่าสไตล์ของผู้ชายเกาหลีเนี่ยค่ะ แต่ละเมืองนะคะ หรือว่าแต่ละคนเนี่ย เเขาชอบผู้หญิงแบบไหน สเปคของเขาเป็นแบบไหนกันนะคะ ก็เลย ได้ข้อสรุปมาแล้วก็วันนี้จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ก็บอกเล่าเป็นสไตล์ของเราหรือว่าเป็นในรูปแบบที่เราเจอมาละกันนะคะ จะเป็นยังไงก็ไปฟังกันเลยจริงๆนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผู้ชายเกาหลีเนี่ยก็จะมีสไตล์นะคะ แล้วก็มีความชอบที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับอายุค่ะ รูปร่างหน้าตานะคะ แล้วก็เมืองที่เขาอยู่ สิ่งเหล่านี้มีผลยังไงน่ะหรอคะ ก็คือถ้าเขาเป็นวัยรุ่นนะคะ อาศัยอยู่ในตัวเมืองนะคะ ประมาณนี้เขาจะสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะคะ ทำให้ เขาไม่สนใจเลยค่ะว่าคุณจะพูดภาษาเกาหลีได้หรือไม่ เพราะเขาสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกับคุณได้นั่นเอง แต่ถ้าเขาเป็นสวสูงวัยสูงอายุนะคะวัยทำงาน หรือว่าเขาอาศัยอยู่ใน ต่างจังหวัดนะคะก็จะทำให้ส่วนใหญ่เลยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ เขาก็จะถามเราก่อนเลยว่าเราสามารถสื่อสารภาษาเกาหลีพูดภาษาเกาหลีได้ไหมนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาจะ ไม่ชอบให้ตัวเองดูไม่ค่อยฉลาดในเรื่องของภาษา มันทำให้เสียความมั่นใจนั่นเองค่ะ ยกเว้นว่า เราจะ เราจะหน้าตาตรงสเปคแล้วก็ใช่สำหรับเขาจริงๆอะค่ะ เขาก็จะพยายาม เอ่อ เขาเรียกว่าทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะสามารถให้สื่อสารกับเราได้นั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ เราทุกคนนะคะล้วนแล้วแต่ชอบคนหล่อคนสวยหุ่นดี perfect ด้วยกันทั้งนั้นถูกไหมคะ เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยความ perfect ขนาดนั้นนะคะมันมีไว้ให้แค่มองก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็รู้ตัวดีอะค่ะ และผู้ชายเขาก็รู้ตัวดีว่าการจะได้ผู้หญิงที่ perfect ขนาดนั้นนะคะ หรือว่าผู้หญิงเองเนี่ยการจะได้ผู้ชายที่ perfect ขนาดนั้นเนี่ยมันต้องมีตัวเลือกมากมาย เราต้องทำยังไงถึงจะได้มานะคะ ต้องแข่งขันกันขนาดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในชีวิตจริงอะค่ะเขาก็แค่มองหาผู้หญิงที่สามารถจับต้องได้ในชีวิตจริงนะคะ ผู้หญิงสวยมีไว้มอง เลือกผู้หญิงธรรมดาที่พอจะสามารถจับต้องได้ เท่านั้นเอง ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ถ้าเกิดเป็นคนที่แก่แล้วนะคะ เคยมีลูกแล้ว ชีวิตค่อนข้างมีตำหนิแบบนี้ค่ะ เขาจะตัดความต้องการหลาย ๆ อย่างออกไปนะคะ จะมองแค่ขอให้เป็นคนดีแล้วก็จริงใจแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ แต่ถ้าถามถึงภาพรวมนะคะของสไตล์ที่ผู้ชายเกาหลีชอบนะคะ ส่วนใหญ่เลยที่เราสังเกตนะคะ ก็คือประมาณนี้นะคะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ ผู้ชายเกาหลีเนี่ยชอบผู้หญิงที่ตัวเล็กน่ารัก เห็นบ่อยมากเลยค่ะ เวลาที่ผู้ชายเลือกผู้หญิงนะคะ เขาจะชอบเลือกคนที่ตัวเล็กๆไว้ก่อน เพราะว่าโดยเฉลี่ยแล้วนะคะ ผู้ชายเกาหลีเนี่ยเขาก็ไม่ได้สูงนะคะ หนักไปทางเตี้ยๆเยอะมากด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมองหาผู้หญิงที่ดูตัวเล็กน่ารักน่าทนุถนอมปกป้องได้ประมาณนี้ค่ะ ผู้หญิงที่ดูตัวใหญ่ตัวสูงอะไรประมาณนี้เขาจะชอบคิดว่าเป็นสาวประเภทสองอะค่ะ คือคนเกาหลีเนี่ยก็ยังจะมีส่วนที่แบบส่วนใหญ่นะคะยังแอนตี้สาวสองอยู่จะไม่เหมือนฝรั่งหรือว่าคนไทยบ้านเราที่เขารับได้ไม่สนอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยรับไม่ค่อยได้กับเรื่องนี้ค่ะ จะชอบถามตลอดเลยเป็นคุณเป็นสาวสองไหมคุณอย่างนั้นอย่างนี้ไหมจะเหยียดเหยียดนิดนึงด้วยซ้ำนะคะเเพราะฉะนั้นเนี่ยดูตัวเล็กปลอดภัยสุดนะคะ แต่ว่าตัวเล็กเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะแบบผอมแห้งอะไรประมาณนี้นะคะ คือตัวเล็กแบบสมส่วนค่ะ ดูรูปร่างเนี่ยสมส่วน มีสะโพกด้วยนิดนึงก็ดูเซ็กซี่ดีนะคะ แล้วเคยอ่านมานะคะว่าแม่ย่าค่ะ เขาชอบให้ลูกสะใภ้เนี่ยมีสะโพกมีก้นนะคะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าจะสามารถเป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้ แล้วก็เวลาคลอดเนี่ยจะทำให้คลอดง่ายนะคะแล้วก็ดูสุขภาพดีกว่าพวกผอมๆอะไรประมาณนี้ค่ะ มาถึงข้อที่สองนะคะ ผู้ชายเกาหลีเนี่ยชอบความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ ข้อนี้เนี่ยโคตรเจ๋งเลยนะคะ คือชอบคนที่ดูแต่งหน้าน้อยค่ะ ไม่แต่งหน้าจัดนะคะ ชอบคนที่ดูหน้าเด็กดูธรรมชาติแต่งหน้าน้อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แรกๆที่เราไปทำงานนะคะก็คือไทยสไตล์มันเลยค่ะพอกผิว hairpiece ขนตาหนาเตอะนะคะแต่งหน้าจัดมากผู้ชายไม่มองนะคะเพราะว่าเขากลัวนะคะเขากลัวว่าเราจะเป็นสาวประเภทสองนะคะเพราะมันเหมือนนะคะเราก็กลับไปดูรูปเก่าๆเออเหมือนจริงนะคะเป็นไทยสไตล์ไปอยู่ที่นู่นไปแต่งจัดขนาดนั้นไม่รอดนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เริ่มรู้สึกอยาก ทำไมขายไม่ออกอย่างเงี้ยค่ะทำไมผู้ชายไม่มองอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลย ปรับลุคนะคะให้ดู soft ลงให้ดูเป็น Korea มากที่สุดนะคะโดยการถอด hairpiece ถอดขนตาแต่งหน้าให้บางขายดีค่ะฮอตเลยนะคะก็คือขายออกนะคะผู้ชายก็มองมากขึ้นนะคะเป็นธรรมชาติยิ่ง หน้าสดเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะกลับกลายเป็นแบบนี้นะคะชอบแต่หน้าสดก็ต้องผิวดีนะคะดูสวย นิดนึงนะคะก็ดูแลเรื่องผิวพรรณอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็นอกจากชอบแบบดูเด็กแล้วนะคะอายุก็สำคัญค่ะเขาชอบให้ผู้หญิงเนี่ยอายุน้อยกว่าเขา เพราะว่าเขาก็อยากนะคะที่จะเป็นโอปป้าของเราเนี่ยแหละนะคะถ้าเลือกได้นะคะ ผู้หญิงอายุมากแต่ถ้าดูเด็กหรือว่าหน้าไม่แก่อะไรเงี้ยค่ะเขาก็ชอบนะคะแต่ร้อยทั้งร้อยค่ะร้อยทั้งร้อยเยอะไปอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะชอบผู้หญิงที่แบบ อายุน้อยกว่านะคะแล้วจะสังเกตเลยว่า แรกๆที่คุยกันเลยนะคะเขาจะถามก่อนเลยว่า เราอายุเท่าไหร่นะคะทุกไม่ว่าจะเพื่อนไม่ว่าจะสังคมใดก็ตามนะคะสิ่งสำคัญเลยเขาจะถามว่าเราอายุเท่าไหร่นั่นเป็นเพราะว่า เขาจะได้รู้ว่าจะสื่อสารกับเราด้วยภาษา ทางการไหมหรือว่าเป็นภาษาสำหรับคนสนิทนะคะหรือว่าคุยกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ มาต่อกันที่ข้อที่สามนะคะในเรื่องของ ชอบความเป็นธรรมชาตินะคะข้อนี้เนี่ยผู้ชายเกาหลีอะค่ะ ก็เลยไม่ชอบให้แฟนของตัวเองนะคะทำศัลยกรรมค่ะ ขัดแย้งกับเมืองที่เขาอยู่ไหมคะเป็นเมืองที่ค่อนข้างนะคะทำศัลยกรรมติดอันดับต้นๆเลยแต่ว่าถ้ามีแฟน โดยเฉลี่ยแล้วผู้ชายเกาหลีไม่ชอบให้แฟนของตัวเองทำศัลยกรรมค่ะ ถ้าทำมาแล้วเราชอบไปแล้วอันนั้นเป็นอีกเรื่องนึงไม่เป็นไรพอรับได้แต่ว่าแรกๆที่เจอกันเลยอย่างเงี้ยค่ะมักจะถามอะค่ะว่าอันนี้ของจริงไหมอันนี้ทำไหมถามอยู่นั่นนะคะ ผู้ชายทุกคนชอบผู้หญิงมีหน้าอกถูกไหมคะแต่ถ้ารู้ว่าทำมาก็ไม่ชอบเหมือนกันค่ะ ชอบเลือกได้ถ้าเลือกได้ก็ชอบถึงจะเล็กอะค่ะแต่ขอให้ธรรมชาติดีที่สุดอันนี้จากปากของผู้ชายเกาหลีเลยนะคะถ้าเป็นแฟนกันแล้ว ขอไปทำหน้าอกไปทำศัลยกรรมอย่างเงี้ยค่ะจะรู้เลยนะคะคุณแม่บ้านจะรู้เลยว่ายากขอยากนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยสนับสนุนแล้วก็ไม่ค่อยอยากที่จะแบบ ให้แฟนตัวเองมีอะไรแปลกปลอมนะคะเพราะหนึ่งก็ห่วงแหละค่ะสองก็คือ มันดูไม่ธรรมชาตินั่นเอง ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ นอกจากไม่ชอบให้ทำศัลยกรรมแล้วนะคะ ผู้ชายกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไม่ชอบให้ผู้หญิงมีรอยสักค่ะ เจอมากับตัว เพราะว่าตัวเองมีรอยสักแขนทั้งสองข้างเลยนะคะ จริงๆเนี่ยเรามีรอยสักเพราะว่าเรามีตำหนิที่แขน เราก็เลย เขาเรียกว่าปิดตำหนิด้วยรอยสักนั่นเอง มันสักฟรีอะค่ะในสมัยนั้นนะคะ แต่เขาไม่เข้าใจ จะถามตลอดเลยค่ะ แรกๆที่เจอกันถามทุกคนเลยนะคะว่าสักทำไมอะ เป็นมาเฟียเหรอ เป็นกังเพ่เหรอ เป็นนักเลงนะคะ เป็นนักเลงหรือไง สักทำไม บนใส่ทุกคนเลยค่ะ คนที่แบบ ชอบจริงๆนะคะ ก็คือมีแค่คนที่เขาก็สักนั่นแหละค่ะที่ชอบ หรือว่าไม่สนใจก็มีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่เป็นไร don't care นะคะ แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆเลยค่ะ ไม่ชอบนะคะ มาถึงข้อที่ห้าแล้วนะคะ ก็จะสังเกตว่าแสงไฟเปลี่ยนนะคะ คืออัดคลิปมาตั้งแต่ตอนแสงธรรมชาติในตอนกลางวัน ตอนนี้เริ่มมืดแล้วค่ะ ก็เปิดไฟนะคะ แสงเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ มาต่อค่ะ ข้อห้าเนี่ยนะคะ ก็คือ นอกถึงแม้ว่าผู้ชายเกาหลีเนี่ยเขาจะชอบผู้หญิงที่แบบดูใสๆ น่ารักน่ารักแบ๊วๆนะคะ แต่ ก็ชอบให้ผู้หญิงมีความเซ็กซี่นิดๆค่ะ เราชอบถามนะคะ ผู้ชายที่เข้ามาจีบนะคะ พวกโอปป้าเนี่ยว่าทำไมถึงชอบเราประมาณนี้ค่ะ ทำไมถึงชอบเราหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมเลือกเราอะไรประมาณนี้ เขาก็จะบอกว่าหน้าเรา นะคะ my style my style sexy อะไรประมาณนี้ค่ะ ถามแฟนนะคะ แฟนที่คบแบบจริงจังเลยนะคะ ที่ตัดสินใจคบนะคะ ทั้งคนก่อน คนปัจจุบัน ก็บอก my style ได้ยินคำนี้ตลอดค่ะ เราถาม my style คืออะไร your style คืออะไร ก็คือมีความเซ็กซี่ แล้วก็หน้ามีความ เกาหลี ยังมีความ เขาเรียกว่า Korea style นะคะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย เขาก็ชอบที่จะแบบ ชอบผู้หญิงเกาหลี ชอบผู้หญิงที่มีความ Korea อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใกล้เคียงกับสิ่งที่เขาเป็นเนี่ย เขายังชอบแบบนี้อยู่นะคะ เพื่อให้รู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างกันมากเนี่ยค่ะ จะมีก็ส่วนน้อยที่ชอบผู้หญิงที่แบบ ต่างไปเลยนะคะ มันเป็นสไตล์นะคะ ชอบที่แบบผิว ผิวแทนนะคะ หรือว่า โซนยุโรปยุโรปมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความคมความฝรั่งอะไรเงี้ย ก็มีแล้วแต่สเปคคนเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่ชอบยังคงความเป็นเอเชียอยู่นะคะ ถ้าเป็นยิ่งไปทางยุโรปนะคะ หรือว่ายุโรปไปทางผิวสีผิวดำอะไรเงี้ยค่ะ โอ้โห นี่ยากมากเลยนะคะ ที่จะทำให้ครอบครัวเขายอมรับนะคะ คือ เกาหลีเป็นประเทศที่พ่อแม่เขาไม่เอาก็ยากมากจริงๆค่ะ ที่จะคบกับลูกของเขา เราเนี่ยประสบการณ์ตรงเลยแฟนคนแรกที่เป็นคนเกาหลีนะคะ พ่อแม่ไม่เอาค่ะ พ่อแม่เขาไม่ชอบคนต่างชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝืนคบกันมา ฝืนแล้วนะคะเป็นปีอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีเหตุให้แบบสุดท้ายเขาเป็นคนปล่อยขอเลิกเราเองนะคะเพราะว่า ไม่อยากฝืนพ่อแม่ไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่อยากมีปัญหากับพ่อแม่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นครอบครัวสำคัญมากถ้าคุณอยากเป็นสะใภ้เกาหลีนะคะเอาชนะใจพ่อ พ่อแม่เขาให้ได้นะคะแล้วก็ ทำใจไว้เลยถ้าไปเจอครอบครัวที่แบบไม่ชอบลูกสะใภ้ที่เป็นชาวต่างชาติเงี้ยค่ะทำใจไว้ยากค่ะที่จะพิสูจน์เงี้ยมันมันไม่เหมือนในละครนะคะ นะคะ มาถึงข้อที่หกนะคะอย่างที่เกริ่นมาแล้วตอนต้นนะคะในเรื่องของการสื่อสารหรือว่าภาษานะคะ ถ้าเราสามารถพูดภาษาเกาหลีได้นั่นเป็นถือว่าเป็นข้อดีนะคะนิดๆหน่อยๆงูปลาปลาแต่เราขยันที่จะแบบเรียนรู้นะคะนั่นถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาชอบนะคะยิ่งถ้าเกิดว่าใครที่ มีความชอบในเรื่องของประเทศเกาหลี ชอบในเรื่องของวัฒนธรรมหรืออะไรประมาณนี้ค่ะมันจะทำให้มีเรื่องราวที่จะ คุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้น้อยมากที่เขาจะรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะคือเราต้องมีความชอบก่อนนะคะชอบใน ในตัวผู้ชายเกาหลีชอบในบ้านเมืองของเกาหลีเขาก็จะมาแลกเปลี่ยนแล้วก็จะสังเกตไหมคะว่าผู้ชายเกาหลีเนี่ยชอบชอบสอนชอบแนะนำอันนี้ทำอย่างนั้นนะอันนี้กินอย่างนี้นะเพราะเขามีความภูมิใจค่ะในประเทศของเขานะคะแล้วเขาก็ ความเป็นโอป้าค่ะ ต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้เนี่ยค่ะจะเห็นได้ชัดเลยนะคะในระหว่างที่ take care แต่ก็จะชอบสอนชอบอะไรเงี้ยมาเรื่อยๆเป็นระยะเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าการสื่อสาร เราสนทนาภาษาเกาหลีไม่ได้เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นเขาเรียกว่า ลำบากนิดนึงนะคะต้องใช้ความพยายามค่ะในการที่จะซึมซับฝึกพูดให้ได้นะคะเพราะถ้าเราเลือกที่จะไปอยู่ที่เกาหลีแล้วไม่ใช่แค่โอป้ามันจะมีสังคมมันจะมีครอบครัวแล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่า สิ่งแวดล้อมอะค่ะที่เราจำเป็นจะต้อง อยู่อาศัยร่วมกันเราก็จะต้องสื่อสารให้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นเรียนนะคะเพื่อให้ได้รู้นะคะแล้วมันเป็นความรู้ที่ติดตัวเรามันสามารถที่จะทำให้เราสามารถทำงานได้ด้วยนะคะถ้าได้ภาษา แต่ถ้าไม่ได้จริงๆอะค่ะ ภาษาอังกฤษก็ยังดีงูงูปลาปลามันต้องมีภาษาที่สามนะคะเพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนกันเพื่อที่จะได้สื่อสารกันนั่นเองค่ะ ถ้าพูดไม่ได้เลยมันยากจริงนะคะในการที่จะสานสัมพันธ์ต่อกันเองนะคะ ยิ่งถ้าเราเป็นประเภทที่แบบ ชอบโคเรียค่ะชอบรักในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเกาหลีหาข้อมูลนั่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนะคะเขาก็จะมองว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้น่ารักมากนะคะคือเราเองเนี่ยแหละค่ะที่แบบชอบหาข้อมูลชอบ โพสต์นู่นโพสต์นี่เกี่ยวกับโคเรียอะไรอย่างเงี้ยค่ะสงสัยนู่นนี่จะถามเขาอยู่ตลอด โอป้าจะชอบมากแล้วเขาจะบอกว่าเออ คุณคือคุณแบบใฝ่ที่จะแบบเรียนรู้แล้วก็ชอบวัฒนธรรมเกาหลีอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆโดนชมบ่อยมากๆค่ะแต่โดยส่วนตัวเราชอบอยู่แล้วนะคะแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์หรือว่า คนที่มันมีอะไรที่ชอบเหมือนกันนะคะมันได้คุยกันมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยแบบ ไปได้นานกว่านะคะ มาต่อกันที่ข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อนี้นะคะ อันนี้ประสบการณ์ตรงเลยค่ะ จากการทดลองด้วยตัวเองด้วยนะคะ ผู้ชายเกาหลีเนี่ยบ้ายอค่ะ บ้ายอมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอวยชมเขาบ่อยๆค่ะ ดีอย่างนั้น โอปป้าดีอย่างนั้น โอ๊ยโอปป้าน่ารักจังเลย my style เอาของเขามาใช้บ้างนะคะ ทำให้เขารู้สึกดีอะค่ะ พูดยกยอปอปั้นเขาแบบเนี้ย จากที่เขาเฉยๆกับเรา เขาจะชอบเรา รู้สึกมั่นใจขึ้นมาว่าแบบ เฮ้ย หญิงชอบอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนทัศนคติจากเขาได้เลยนะคะ แค่เราอวยเขาเท่านั้นเองค่ะ ก็คือทุกคนนะคะชอบอยู่แล้วล่ะ ให้ใครมาชมนะคะ ก็เหมือนเราแบบชอบเขามากแน่ๆเลยนะคะ มาชมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลอยนะคะ ชอบนะคะ มาต่อกันที่ข้อที่แปดนะคะ ข้อนี้เนี่ยจากการที่เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์โอป้าหลายๆคนนะคะ ที่ชอบผู้หญิงเอเชียนะคะ คือเปลี่ยนเป้าหมายละ ถ้าไม่ได้ผู้หญิงเกาหลี คือบางคนต้องบอกก่อนค่ะว่าผู้ชายเกาหลีบางคนเนี่ยเขามีตำหนิในเรื่องของเคยแต่งงานอายุมากอะไรเงี้ย ผู้หญิงเกาหลีก็จะไม่ค่อยมองแล้วนะคะ ผู้ชายเกาหลีก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายค่ะ มาที่ผู้หญิงต่างชาตินะคะ แล้วส่วนใหญ่เลย ผู้หญิงไทยก็ขายออกขายดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนไทยเนี่ย จากคำบอกเล่าของคนเกาหลีเลยนะคะ คือคนไทยเนี่ยยิ้มเก่ง ดูใจดี ดูซอฟต์นะคะ เขาให้เหตุผลว่าผู้หญิงเกาหลีที่เขาเคยคบอะค่ะ อาจจะแบบบางคนเนี่ยต้องแบบโปรไฟล์ดี ต้องรวย ไม่งั้นเขาก็ไม่มองอะไรเงี้ยค่ะ แต่คบไปนี่ก็คือเหวี่ยงเก่ง อดทนไม่ค่อยได้นะคะ เสียงดัง แล้วก็ไม่ค่อยให้เกียรติเขา อันนี้อันนี้จาก จากปากของเขานะคะ แต่ว่า เราก็ไม่ได้เหมารวมว่ามันจริงหรือไม่จริงนะคะ อันนี้คือจากปากที่เขาเล่ามาให้เราฟังแล้วเราก็ อืม เขามีทัศนคติแบบนี้ แต่ถามว่าเราเข้าใจค่ะสิ่งที่เขาจะสื่อ เพราะว่าผู้หญิงเกาหลีที่เขาโปรไฟล์ดีๆ คือเขาก็ ไม่ค่อยมองผู้ผู้ผู้ชายเกาหลีที่แบบอายุมากอะไรเงี้ยเขาก็เป็นธรรมดา ธรรมดาที่เขาจะแบบหาตัวเลือกที่ดีกว่านั่นแหละค่ะ มันก็จะเหลือแต่ผู้ชายที่แบบอย่างเงี้ยค่ะ ขายไม่ออก เขาก็เลยไม่มีผู้หญิงเอาเขาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยต้องหันมาหาผู้หญิงไทย เออหันมาหาผู้หญิงต่างชาตินะคะ มาถึงข้อที่เก้ากันแล้วนะคะ เท่าที่เราสังเกตเนี่ย ผู้ชายเกาหลีค่อนข้างที่จะแบบ เครียดนะคะ เครียดเรื่องงานนะคะ เขาทำงานหนักมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงที่เขาชอบอะค่ะ ก็จะเป็นผู้หญิงสายแบบ entertain นิดนึงนะคะ อยู่ด้วยแล้วสบายใจตลกโปกฮาง่ายๆ สบายๆทำตัวแบบ ไม่ได้แบบดูแพงดูหรูดูสูงกว่าเขาไปมากนะคะ แบบนั้นมันจะยิ่งทำให้เขารู้สึกด้อย เขาจะไม่ชอบนะคะ ชอบคนสบายๆง่ายๆ ไม่เรื่องมากอะไรเงี้ยค่ะ ผู้หญิงไทยก็เลยติดโผเป็นตัวเลือกที่คนเกาหลีค่อนข้างจะชอบนะคะ มาถึงข้อที่สิบค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เท่าที่เราสังเกตนะคะ จากประสบการณ์การทำงานของเราเลยนะคะ ผู้ชายเกาหลีเนี่ยชอบผู้หญิงมีความสามารถค่ะ เด่นโดดเด่นสะดุดตานะคะ อย่างเช่นอะไร ร้องเพลงเพราะค่ะ พูดภาษาเกาหลีได้ เต้นเก่งหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นตัว entertain นะคะทำให้เขาสนุกอะไรอย่างเงี้ย คือเวลาที่แบบ อยู่รวมกลุ่มกันเยอะๆ ผู้หญิงที่ดูเขาเรียกว่าอะไรอะ สะดุดตาโดดเด่นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จะเป็นที่นิยมนะคะ แล้วผู้ชายก็จะรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจเว้ยผู้หญิงคนนี้ดูมีเสน่ห์ดีนะคะ อันนี้คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชอบผู้หญิงที่มีความสามารถ แล้วก็ น่าสนใจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผู้ชายเกาหลีเนี่ยหื่นค่ะ จริงๆ ผู้ชายเกาหลีหื่น เพราะฉะนั้นจะมองผู้หญิงจาก มีความน่าดึงดูด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นิดนึง อย่างเงี้ยค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือ ผู้ชายจะแบบติดค่ะ ยิ่งถ้าคบกันไปนานๆนะคะ ยิ่งถ้าเกิดแบบตัดสินใจคบกันแล้วอะไรแบบนี้ ผู้หญิงเก่งเรื่องเซ็ก โอ้โห ผู้ชายร้อยทั้งร้อยไปไหนไม่รอดค่ะ ตาย ติดหนึบติดแบบนะคะ ถ้าเก่งเรื่องเซ็กนะคะ มันเป็นเรื่องที่เราปฏิเสธไม่ได้นะคะ จริงๆไม่ว่าจะเกาหลีไทยฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกชาตินะคะ มันไม่ควรมองข้ามในเรื่องนี้ ทำไมผู้ชายถึงมีเมียน้อยล่ะ ก็ ปัญหาหลักๆเราอย่าลืมนะคะว่าเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของตรงนี้ ผู้ชายคือสัญชาตญาณของเขา เราต้องยอมรับด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยผู้ชายเนอะทุกคนหื่นอยู่แล้ว ทุกคนมีความแบบต้องการทางเรื่องเพศอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าผู้หญิงที่แบบเราเคยเจอเคสในแบบ ไม่ชอบให้ผู้ชายมามีเซ็กอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ชอบให้แฟนมีเซ็กด้วย โอ้โห คือตายค่ะช็อตนี้นะคะ อยากจะบอกว่า เขาจะไปซื้อกินค่ะ เพราะผู้ชายเกาหลีมันหื่น มันชอบ skinship เนาะ มันชอบเรื่องของเซ็กอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติ แต่เราไม่ชอบเรื่องมีเซ็กแล้วไม่ให้เขาทำอย่างเงี้ยค่ะ เขาไปซื้อกินแน่นอนค่ะ แล้วทำให้ความสัมพันธ์นะคะ ในระยะยาวไม่รอดค่ะ ตายแน่นอนค่ะ เราต้องมีครบเครื่อง อย่างที่บอกเป็นเมียที่ดี เป็นแม่ของลูก แล้วก็เป็นที่ให้ความสุขของเขาด้วย เขาจะได้ไม่ไปมองผู้หญิงคนอื่น แล้วก็ไม่ไปซื้อกินนั่นเองนะคะ มันจะมีผลกับตัวเองนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรมองข้ามเรื่องนี้นะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชอบผู้หญิงที่อย่างที่บอกค่ะ มีความสามารถ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หื่น ชอบคนสะดุดตา เอ็กซ์ เอ็กซ์ อะไรเงี้ยค่ะ สุดท้ายอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม สี่สิบ ห้าสิบ สิบ อ่ะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องทำอะไรค่ะ แค่เป็นสเปคของเขาอย่างที่บอกค่ะ อันนี้คือพูดถึงเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องทำอะไรแต่ตรงสเปคเขา โชคดีมากค่ะ ผู้หญิงลักษณะนี้ เพราะไม่ต้องทำอะไรเขายังไงมันก็ชอบนะนะคะ แต่โอกาสที่จะเป็นแบบนี้ค่ะมันมีน้อย และที่พูดมานะคะก็คือเรื่องของ ภาพลักษณ์นะคะ หรือว่ารูปลักษณ์ภายนอกที่ทำให้ มันก็เหมือนเป็นสเปคอะค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าเขาแบบอยากจะคบกับเรา อยากจะมีอนาคตกับเราจริงๆ ผู้ชายเขาก็จะเลือกเราจากนิสัยนั่นแหละค่ะ ว่าเข้ากันได้ไหม ว่าเป็นผู้หญิงที่ดี พอที่อยากจะทำให้ เป็นแม่ของลูกหรือเปล่านะคะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือผู้หญิงในสไตล์ที่ผู้ชายเกาหลีชอบนะคะ ในมุมมองของเรานะคะ ทั้งจากประสบการณ์ตรงแล้วก็การสัมภาษณ์ผู้ชายในแต่ละเมืองที่เรามีโอกาสได้ไปร่วมทำงานมาด้วยนะคะ แล้วสำหรับใครที่ อยากจะมาแชร์นะคะว่า มีความคิดเห็นยังไงก็มาแลกเปลี่ยนแล้วก็แชร์กันมาใต้คอมเมนต์มาคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะคะ เรายินดีที่จะมาแลกเปลี่ยนแล้วก็ ชอบอ่านคอมเมนต์ค่ะ มาแลกเปลี่ยนกันนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่นำมาฝากกันเป็นประจำด้วยนะคะค่ะ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อันยอง